สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ อีซูซุ อยู่นะครับ จะเป็นรถกระบะ แคปหรือว่าเป็นสี่ประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับ แล้วก็รวมทั้ง มิว เอ็กซ์ เจ็ดที่นั่งนะครับ ก็แนะนำได้เลยนะครับ ที่บริษัทอีซูซุนครหลวง สาขานวนครนะครับ กับผมฝ่ายขาย วีรภาพนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะครับ รถในรุ่นที่ คุณเห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นอยู่ในรุ่นจัดอยู่ในรุ่นของ สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็ที่เขาเรียกว่า Isuzu Cab โฟร์ แอล นั่นเอง นะครับ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ต S Sporty รอบคัน พร้อมแม็กซิ่งนะครับ แล้วก็เป็นแม็กตัวนี้จะให้เป็นแม็กของแม็กเวล มาเลยนะครับ พร้อมจัดทรงมาให้เรียบร้อย เนาะนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะออกรถนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นให้อยู่นะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ จะได้ไปในทรงนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมทักทายมาได้เลยนะครับ แล้วก็ อีก อ่าคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ก็คือจะเป็น ตัวเจ้าแคปโฟ แอล เหมือนกันนะครับ ในรุ่นที่ อ่ารถเดิมๆ แล้วก็รถที่แต่งแล้วนะครับ ที่ อ่าจอดอยู่คู่กันนี้ นะครับ ท่านใดอยากได้เป็นเดิมๆ ก็ออกมาในแนวทรงนี้ ได้เลยนะครับ สเปคโรงงานนะครับ หรือว่า อยากได้หล่อๆเพิ่มความหล่อขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นใน ในชุดแต่งนะครับ ไม่ว่าลูกค้านะครับอยู่ที่ไหนนะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ สนใจนะครับ ออกรถ กับผมนะครับ โทร ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า ที่ปรึกษาการขายวีรภาพนะครับ จากบริษัทอีซูซุนครหลวง สาขานวนครนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ กำลังออกรถยนต์หรือมองหารถนะครับ ก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับ ออกมาโฉมแนวนี้เลย แต่งหล่อๆให้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ ถ้าอยากดูรถรุ่นไหนนะครับ ที่แต่งแล้ว หล่อๆสวยๆเท่ๆแบบนี้ นะครับ กดติดตามผมไว้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ